คอมเมนต์เสียงแตก เพจดังกุนแขมบอก จ้าวเงาะ ควรได้แค่นับก่อน เก็บตกจากไฟท์ในศึกวันลุมพินีสี่เมื่อคืนที่ผ่านมาคู่กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทระหว่างจ้าวเงาะจิตเมืองนนท์จอมเดือดชาวไทยขึ้นสังเวียนบู๊กับอันบุญหัวกำปั้นชาวกัมพูชา โดยไฟท์นี้จ้าวเงาะเป็นฝ่ายเดินหน้ารัวหมัดใส่เป็นชุดส่งผลให้คู่ชกเขมรทำได้แค่ถอยและปัดป้องจะออกอาวุธสวนคืนก็ไม่ถนัดก่อนโดนหมัดซ้ายเข้าใบหน้าไปอีกสามดอกเน้นๆสุดท้ายผู้ตัดสินต้องสั่งยุติการชกพร้อมชูมือให้จ้าวเงาะชนะไปยกเรกด้วยเวลาแค่หกสิบเจ็ดวินาที จากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้จ้าวเงาะคว้าเงินรางวัลโบนัสจากชาตรีสิทธิยอดธงบอสใหญ่ของวันไป หนึ่งหมื่น เหรียญหรือประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทและเพิ่มสถิติชนะน็อกคู่แข่ง สิบเก้า ไฟต์ติดต่อกันให้ตัวเองได้สำเร็จ ล่าสุดเพจคุณเขมอนไฟเตอร์ Official ของกัมพูชาที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดแปด แสนคนได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ถึงไฟต์นี้ด้วยแคปชั่นว่าเราแพ้นักชกไทยตั้งแต่ยกแรก กรรมการยุติการชกเร็วไปหน่อยควรจะนับก่อน ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนมวยชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายหลากหลายแง่มุมกันไปยกตัวอย่างคอมเมนต์เช่น จับแพ้เฉยเลยทำเป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ไปได้ควรนับก่อน ใช่เลยแอดมินผมนั่งดูอยู่ต้องนับก่อนดิ อย่าโทษกรรมการมวยเราตอบโต้ไม่ได้จะร่วงอยู่แล้ว มองให้เป็นกลางยืนแทบไม่ไหวปล่อยต่อมีหลับ ต่อให้นับก็แพ้อยู่ดีจัดที่ไทยเขารู้กันอยู่แล้ว ยังไงก็แพ้นับเสร็จก็โดนอัดต่ออยู่ดี กาดตกหมดแล้วจะมาให้เขานับอะไรก่อน ไม่ยุตินักมวยเราสลบแน่ สำหรับศึกวันลุมพินีห้าในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมระเบิดความมันต่อเนื่องคู่เอกเป็นการเจอกันของก้องไกลเอนนี่มวยไทยนักมวยหนุ่มที่กำลังฟอร์มร้อนแรงขอวัดฝีมือกับซุปเปอร์บอลทีเด็ด เก้าสิบเก้า นักมวยมากประสบการณ์อาวุธครบเครื่องในพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์โดยแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางคู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที